สวัสดีค่ะเน็ต สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมรถแต่งสวยๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้โบวี่พามาชมรถสีชมพูคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่งแรปสติกเกอร์ออกมาเป็นยังไง แล้วก็ใส่ชุดแต่งอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้โบวี่จะพามาชมรถนะคะ ตัว Swift ตัวรองท็อปค่ะ คันนี้นะคะ แต่ง wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหลังคาดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ก็ยังใส่นะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ ตัว เค พี นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนเนาะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรอง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยค่ะอ่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นขอบ สิบห้า หรือว่า สิบเจ็ด นะคะ ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ คันนี้นะคะอ่าถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หรือถ้าใครอยากจะผ่อนน้อยกว่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ นี่ด้านในรถนะคะ ด้านในรถนะคะทำเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ ตัดกับสีส้มนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพวงมาลัยก็ดีเชฟด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีจอนะคะ จอนะคะ จอสัมผัสตัวนี้นะคะ มีกล้องหน้าพร้อมกล้องหลังนะคะอ่ารองรับความบันเทิงให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ ไปได้ทั้ง ใครที่มีครอบครัวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถไปได้นะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนก็ได้ หรือว่าไปทำงานก็ดีนะคะ รุ่นนี้ เลยนะคะ อ่ะเราไม่ได้มีแค่สีนี้สีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสีอื่นกันอีกนะคะนะใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้มาที่ซูซูกิสาขาบางบัวทองได้เลยนะคะ ศูนย์ของเรานะคะยังได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะอ่าเป็นลำดับหนึ่ง สี่ปีซ้อนเลยค่ะ ก็ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆนะคะ ก็มาที่ซูซูกิสาขาบางบัวทองได้เลยนะคะ มาพบกับโบวี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบวี่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถแล้วก็มาทดลองขับ ก่อนตัดสินใจนะคะ อยากจะได้โปรโมชั่นไหนของแถมมีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันเลยค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้ก็เป็นตัวรองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นรองรุ่นท็อปกันเลยค่ะ อ่ะ ไปดูรุ่นท็อปกันนะคะ สำหรับรุ่นท็อปตัวนี้นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะก็เหลือเหลือแค่ขั้นตอนที่ว่าจะนำรถไปล้างนะคะทำความสะอาดแล้วก็ขัดเคลือบสีนะคะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาไลฟ์กันช่วงบ่ายนะ เพราะว่ารอลูกค้ามาเนาะก็ลูกค้าสนใจเป็นตัวเซเลโอนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรถเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Swift จี แอล ค่ะ จี แอล ตัวรองท็อป ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วก็สีขาวเนี่ยจะเพิ่ม ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถจ่ายเป็นเงินสดก็ได้หรือว่าจัดเข้าไฟแนนซ์รวมราคารถได้เลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็ใส่ชุดแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เลขนะคะจะเป็นหนึ่งศูนย์ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเลขได้ว่าอยากจะได้เป็นเลขไหน หรือว่าเป็นเลขวันเกิดเลขมงคลกับลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ อ่าคันนี้ก็ยังมีตกแต่งล้อแม็กนะคะล้อแม็กขอบสิบห้านะคะอย่างสวยเลยค่ะตัวนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถเลือกลายเลือกแบบได้เลยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันเลยค่ะ ด้านในรถนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีส้มนะคะอ่าเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยมากๆ luxury มากๆเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งจัดเต็มจริงๆค่ะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรถรุ่นที่ว่าจะกำลังจะปล่อยมั่งเนาะ สำหรับวันที่ สิบสาม นะคะโบวี่จะมีปล่อยรถนะคะ รุ่นนี้เลย Swift จี แอล Plus นะคะ คันนี้ใส่ล้อแม็กนะคะ ปัดเงาค่ะ เจอกันวันที่ สิบสาม นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะแนะนำการออกรถแล้วก็รายละเอียดการใช้งานของรถให้ค่ะ นี่ค่ะ คันนี้เลย อ่ะ ยังไม่หมดค่ะ คันนี้นะคะ สีขาวนะคะ แต่งสไตล์น่ารักนะคะสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นสีออกแบบว่า เป็นสีเอ่อ สีครีมออกสีน้ำตาลนะคะ นี่ คันนี้นะคะใช้เงินออกรถที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนทำอาชีพอะไรนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เบาะหนังตัวนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีครีมนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะโบวี่จะทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้ก่อน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ พนักงานบริษัท ธุรกิจส่วนตัวค้าขายขายของออนไลน์นะคะอ่าสอบถามกันเข้ามาได้เลยว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวโบวี่จะแนะนำให้นะคะ ตั้งแต่ ดาวเริ่มต้นเนี่ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบห้า หรือลูกค้าจะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้โบวี่ไลฟ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพอรถรถคันนี้เสร็จเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วก็ทำคลิปให้ลูกค้าดูเนาะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ